ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับเข้าสู่โลกของฟุตบอลครับกับผมเดอะนัทเทพบอลครับจะเจอกับนัทหน้าช่องแบบนี้เป็นประจำทุกวันครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอล 21 สิงหาคมครับเป็นอีกหนึ่งวันที่หลากหลายลีกหลากหลายทีมหลากหลายคู่เสียเหลือเกินครับที่ลงทำการแข่งขันและโปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นแบบนี้แบบต่อเนื่องครับและเมื่อวานนี้ครับแนวทางที่จัดวางไว้หน้าช่อง 3 คู่ครับเน้นๆเอาไปเทหน้าตักเนี่ยเรียกได้ว่ากินกันแบบจุกๆเลยครับเข้าวินกันไปทั้ง 3 ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของริว ดินาโมซาเกร็บครับรวมไปถึงในด้านของโบโดกิมนั่นเองครับแล้วนี่เป็นเพียงผลงานหน้าช่องเท่านั้นเองนะครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงครับตัวซูเปอร์ VIP ที่นัดจัดวางไว้ให้ก็ win เข้มๆกันไปถึง 2 ตัวชุดอัลบั้ม 3 ก็เดินทางเข้าวินเข้มๆกันไปถึง 2 ชุดเลยเพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวด้วยเลยกันครับส่วนพี่ๆท่านใดครับที่ยังเป็น FC ของนัดแค่หน้าช่องอยู่ครับยังวิเคราะห์บอลจากพื้นฐานทั่วไปยังดูในเรื่องของกระแสไม่เป็นรวมไปถึงครับมีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยแค่หน้าเว็บไซต์ทั่วไปครับอยากได้ข้อมูลแบบใกล้ชิดข้อมูลที่มากกว่าหน้าเว็บไซต์ทั่วไปเข้ามาเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานในครอบครัวได้เลยครับรับรองว่าจะมีแนวทางฟุตบอลดีๆจัดวางและคัดสรรไว้ให้ตลอด 24 ชั่วโมงครับใต้รูปโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับและวันนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับตั้งใจวิเคราะห์และคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีกับ 3 คู่ที่ให้พี่ๆทุกท่านครับเอาไปเน้นๆเทหน้าตักกันได้เลยจะเป็นคู่ไหนลีกไหนกันบ้างครับดูคลิปนี้ให้จบรับรองว่าฟินจัดๆแบบแน่นอนครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟครับทำการแข่งขันลงเตะนะครับประมาณ 2:00 ครับคู่นี้ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างยังบอยครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของกาลาตาสลายนั่นเองครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับหยิบยกและมองว่าทีมเยือนอย่างกาลาตาสลายเนี่ยดีกว่าครับโจทย์วันนี้กาลาเนี่ยต้องบุกมาเก็บ3คะแนนเท่านั้นถึงจะได้เฮครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนะเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมความพร้อมขุมกำลังของทั้ง2ทีมครับสำหรับคู่นี้แนะนำเลยครับเน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างกาลาตาสลายได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างยังบอยเองเนี่ยต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่า drop ไปเยอะพอสมควรครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเก็บชัยได้เพียง1เกมเท่านั้นเองวันนี้อาจจะดูได้เปรียบครับที่มีโอกาสได้เล่นในบ้านของตัวเองได้เล่นต่อสภาพสนามที่คุ้นเคยได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลครับแต่เจาะลึกเข้าไปดูสถิติในบ้าน5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยยังบอยก็เก็บชัยได้เพียง1เกมแล้วก็แพ้ไปค่อนข้างเยอะด้วยวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างกาลาตาสลายที่ต้องยอมรับครับว่าเก็บฟุตบอลมาตรฐานฟุตบอลเนี่ยและขุมกำลังเนี่ยดูเหนือกว่าครับส่วนทีมเยือนอย่างกาลาตาสลายผลงานภาพรวมช่วงหลังก็อาจจะมีสะดุดให้เห็นบ้างครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไป3แพ้ไป2ครับแต่หลักๆแล้วเกมที่แพ้มักจะเป็นเพียงเกมกระชับมิตรเท่านั้นครับเมื่อกลับมาเตะในฟุตบอลแบบเป็นทางการการายังทำผลงานได้อย่างดีเสมอครับวันนี้การาเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นทีมเยือนก็จริงแต่เจาะลึกเข้าไปดูครับสถิติการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนของกาลาแล้วก็ต้องบอกว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมครับกาลาเองวันนี้ครับอย่างที่บอกครับเสียเปรียบในบททีมเยือนแต่เจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายใน วันนี้ครับกระแสภายในของกาลาเนี่ยทั้งที่บุกมาเป็นเกมเยือนแต่น่าจับต้องเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นลึกๆแล้วคู่นี้ยังมองว่าครับทีมเยือนอย่างกาลาตาสลายครับมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างยังบอยได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่กาลาตาสลายรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ บราซิลซีรีเอครับทำการแข่งขันประมาณตี 5ตรงในเวลาบ้านเราครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างด้านของอเมริกามิเนโรครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเอนเซ่สำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับจิบโจ๊กและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างอเมริกามิเนโรเนี่ยดูเหนือกว่าครับ1ตุงได้เฮเล็กๆครับ2ตุงถึงจะได้กินแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในมองในเรื่องของโจทย์ที่เปิดมาครับภาพรวมขุมกำลังและความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าบ้านอย่างอเมริกามิไนโรได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างอเมริกามิไนโรเองเนี่ยนะครับช่วงหลังเองก็ถือว่าพอฟอร์มเนี่ยอาจจะมีสะดุดให้เห็นไปบ้างครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเน้นหนักไปทางเสมอเก็บชัยได้2เสมอไป3วันนี้ได้เปรียบแน่ๆครับที่มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเอนเซ่สถิติในบ้านของอเมริกามิไนโรเองก็ถือว่าแข็งแกร่งในระดับหนึ่งครับแพ้ยากแต่ส่วนใหญ่มักหนักไปทางเสมอแต่5เกมหลังสุดก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งในบ้านของตัวเองวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของโคเอนเซ่ที่ต้องบอกว่าฟอร์มกำลังหลุดลุ่ยขาดความมั่นใจทรงบอลไม่มีครับมีปัญหาหลายจุดที่ต้องปรับแก้เสียเหลือเกินครับทางด้านของโคเอนเซ่เนี่ย5เกมหลังสุดจากทุกรายการไม่ชนะใครเลยแพ้ติดต่อกันมาแล้วถึง4เกมและเสมอแค่1เกมจาก5เกมหลังสุดนั่นคือสิ่งที่โคเอนเซ่สามารถทำได้ดีที่สุดและวันนี้เสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยครับเกมเยือนของโคเอนเซ่เองก็อยู่ในช่วงที่กำลังย่ำแย่เช่นเดียวกันครับ5เกมหลังสุดในบทเกมเยือนเก็บชัยได้2และแพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมติดๆแล้ววันนี้บุกมาเจอกับอเมริกามิไนโรที่ก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดูดีถึงจะหนักไปทางเสมอแต่ในเรื่องของกระแสที่เปิดมาวันนี้ครับรวมไปถึงกระแสภายในเองวันนี้อเมริกามิไนโรน่าจับต้องเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกอิงจากความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองบวกกับกระแสภายในมีความน่าจับต้องวันนี้อเมริกามิไนโรจะเปิดบ้านเก็บ3คะแนนได้อย่างแน่นอนครับไปลุ้นประตูที่2เพื่อกินเต็มได้เลยครับอเมริกามิไนโรไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ โคปาอเมริกาครับทำการแข่งขันในเวลาตี 5ในเวลาบ้านเราครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างด้านของฟอร์ตาเรซาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรซาริโอเซนทันครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศจิบยกครับและมองว่าเจ้าถิ่นครับอย่างด้านของฟอร์ตาเลซาเหนือกว่าแบบชัดเจนครับ1ตุงได้เฮเล็กๆครับ2ตุงถึงจะได้กินแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนะเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและขุมกำลังของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้ เน้นเน้นหนักๆครับเทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างฟอร์ตาเลซ่าได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างฟอร์ตาเลซ่าผลงานโดดเด่นเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเก็บชัยไปถึง4เสมอ1ครับแล้ววันนี้ได้เปรียบแน่นอนที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองและฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยถือว่าเป็นมังกรเจ้าที่เลยก็ว่าได้ครับตลอดระยะเวลา10เกมหลังสุดจากทุกรายการในบ้านฟอร์ตาเลซ่าเก็บชัยติดต่อกันมากว่า10เกมแล้ววันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างโรซาริโอเซนทรัลน่าจะเป็นงานที่ไม่ยากเกินมือครับโรซาริโอเซนทรัลครับ5เกมหลังสุดเนี่ยผลงานไม่สู้ดีเท่าไหร่เก็บชัยไป2เสมอ2แพ้1วันนี้เสียเปรียบแน่นอนครับที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนการออกมาเล่นเป็นเกมเยือนจาก5เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยได้เพียง1เกมเท่านั้นเองครับในเกมแรกเนี่ยนะครับเสมอกันมา1-1เพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาในบ้านของฟอร์ตาเลซ่าคิดว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเซนทรัลน่าจะรอดกลับออกไปยากครับ1ประตูกับชัยชนะครับของทางด้านฟอร์ตาเลซ่ามีให้เห็นอย่างแน่นอนครับรุ้นประตูที่2เพื่อกินเต็มครับเน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างฟอร์ตาเลซ่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกันกระโดดขึ้นรถคันเดียวกันขึ้นมาได้เลยครับรับรองว่าค่ำคืนวันนี้จะเป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขอย่างแน่นอนและอย่าลืมนะครับใครที่ยังวิเคราะห์บอลจากพื้นฐานทั่วไปฟอร์มโดยรวมผลงาน5เกมหลังสุดตัวผู้เล่นเป็นยังไงนะครับยังดูในเรื่องของกระแสไม่เป็นยังไม่มีกระแสจากต่างประเทศแบบนัดและทีมงานแนะนำครับเข้าไปหน้าโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์มาครับในครอบครัวของนัดมีแนวทางฟุตบอลดีๆครับจัดวางให้ตลอด24ชั่วโมงอย่างแน่นอนอย่าลืมเปิดใจเข้ามาครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ